ในตอนที่แล้วนะคะ เราเห็นแล้วว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีบริษัทอายุร้อยปีมากที่สุดในโลก มีการสืบทอดธุรกิจครอบครัวกันมาอย่างยาวนานนะคะ และในครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าเขามีความท้าทายในการทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเราทราบแล้วเราจะได้เตรียมการได้นะคะ บวกกับวิธีการบริหารธุรกิจทำยังไงให้ยั่งยืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จริงๆแล้วเกดคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง สาม อย่างที่ธุรกิจร้อยปีต้องเผชิญ คือบริษัทไหนอยากอยู่ได้ยั่งยืนนาน สาม สิ่งนี้เป็น สาม สิ่งที่เราจะต้องเจอแน่นอน สิ่งแรกค่ะคือการเปลี่ยนแปลงทาง macro environment หรือว่าเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมที่กระทบทุกวงการ พูดง่ายๆ เช่น น้ำท่วม โอ้โห เราจะอยู่ฝ่ายผลิต อยู่สายการบิน อยู่โรงแรม กระทบหมดนะคะ โควิด เนี่ย กระทบหมด เศรษฐกิจฝืด เงินฝืด กระทบกันหมดนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงธุรกิจใหญ่ๆเนาะ ทางสิ่งแวดล้อมที่เราควบคุมไม่ได้ สอง ค่ะ ที่เราเจอกันบ่อยๆ คือการเปลี่ยนแปลงของ industry การเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมในวงการของเรา เช่น ถ้าเราทำห้างสรรพสินค้า ทำค้าปลีก ขายหน้าร้านมาตลอด อุ๊ย ปัจจุบันมีการขาย อีคอมเมิร์ซ มากขึ้น โลกออนไลน์กำลังมา อ่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทาง industry หรือเราอาจจะทำเสื้อผ้านะคะ ทำเสื้อผ้าแนว handmade เย็บตัดมาตลอด แต่หลังๆเริ่มมีเสื้อผ้าราคาถูก กระแส fast fashion มาแล้วนะคะ ทำให้คนเนี่ยนิยมไปซื้อเสื้อถูกๆ แล้วก็เปลี่ยนใส่บ่อยๆ ดีกว่าจะมาใส่เสื้อบางตัวนานๆ เราก็โดนกระทบ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมในวงการของเรานั่นเองนะคะ สุดท้ายบางทีเราลืมนึกถึงสิ่งนี้ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงภายในหรือ internal นะคะ การเปลี่ยนแปลงภายในบริษัท ลูกไม่อยากสืบทอดตระกูลต่อ เราจะหา successor อย่างไร ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นสิ่ง สาม สิ่งที่เราจะต้องคอยคำนึงถึงแล้วก็ต้องคิดเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะรับมือนะคะ เราจะรับมือยังไงกับการเปลี่ยนแปลง สาม ข้อนี้นะคะ วิธีการรับมือกับ macro environment เท่าที่ดูนะคะ ธุรกิจร้อยปี สองร้อยปี สามร้อยปีนะคะ ในญี่ปุ่น เขาจะมีวิธีการรับมือโดยเรียกได้ว่าเป็นการบริหารที่เหมาะสมกับยุคสมัยแต่ละยุค เช่น ยุคไหนที่ เอ่อ เงียบสงบ ยอดขายกำลังดี เขาก็ค่อยๆสั่งสมเงินเอาไปลงทุนทำอะไรบางอย่างต่อ ต่อเนื่องไปนะคะ แต่ช่วงไหนที่มีการเปลี่ยนแปลง อย่างล่าสุดคือช่วงโควิด สิบเก้า เขาจะมีวิธีการบริหารที่สลับกันเลย ก็คือผู้นำขึ้นมาเด็ดขาด ฉึบฉึบฉึบ สั่งการทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงการเปลี่ยนการบริหารที่มันค่อนข้าง flexible เปลี่ยนไปตามยุคสมัยได้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทาง industry เราต้องใช้อะไรบ้าง เราจะต้องรู้ว่าเราเก่งอะไรค่ะ ใช้ core value หรือ core competency ใช้ความถนัดของเราไปสร้างสินค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่สามค่ะ การเปลี่ยนแปลงภายในเราทำยังไงบ้าง ญี่ปุ่นจะเรียกว่ามีปรัชญาการบริหารธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่นคำว่าริเนนนะคะ เขาจะมีวิธีการถ่ายทอดริเนนจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูก หรือจากรุ่นผู้บริหารสู่พนักงานให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วรู้ว่าเราทำธุรกิจไปเพื่ออะไร ไม่ได้เป็นแค่การสร้างเงินสร้างรายได้สร้างกำไรให้พวกเราร่ำรวยเพียงอย่างเดียวนะ แต่ธุรกิจเรามีค่า นั่นถึงทำให้ทายาทรุ่นถัดๆไปอยากเข้ามาสืบทอดกิจการมากขึ้น เพราะว่าเห็นความสำคัญของบริษัท เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอันแรกที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆก่อน แล้วเราก็เห็นกันได้ง่าย คือการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมของเรานั่นเองนะคะ วิธีการรับมือของบริษัทธุรกิจที่อยู่ได้ยั่งยืนนานเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้สิ่งที่เราถนัดค่ะ คือ core competency หรือ core value ไปพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เกดยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งชื่อว่า Asahi Printing Asahi Printing เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ Packaging ค่ะทุกท่าน เป็นรับ Print Packaging มาโดยตลอด ทีนี้อย่างที่เราทราบธุรกิจ Printing เนี่ยเอาตรงๆมันยอดขายลดลงไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าคนหันไปสั่งซื้อทางดิจิตอลมากขึ้น หรือว่าคนไม่ค่อยได้ปริ้นอะไรออกมาอ่านออกมาใช้แล้วนะคะ ยิ่งบวกกับมีกระแสรักสิ่งแวดล้อมลดการใช้ Packaging ท่านนึกภาพถ้าเกิดท่านเป็นบริษัท Asahi Printing เนาะ เรา print packaging มาตลอด เราจะอยู่ได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าเขากลับมาดูที่จุดเริ่มต้นของบริษัทเขาว่าเขาทำอะไร เขาเป็นบริษัทที่รับ print packaging ยามาโดยตลอดค่ะ แล้ว packaging ยาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นกล่องยาเนาะ พิมพ์ไม่ได้ยาก แต่ความยากอยู่ตรงนี้ทุกท่าน มันคือข้อมูลฉลากยา และกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นมีข้อบังคับที่ละเอียดมากๆต้องใช้คำเตือนฟอนต์สีแดง ฟอนต์ไซส์เก้านะ ห้ามเล็กกว่านั้นนะ มันจะมีข้อจุกจิกจุกจิกค่อนข้างเยอะ Asahi Printing เนี่ยด้วยความที่ทำธุรกิจมายาวนาน ก็จะมีโน้ตฮาวสั่งสมว่าฉลากยาต้องปริ้นแบบนี้วาง layout ยังไง แล้วเขาให้คำแนะนำกับบริษัทยาต่างๆได้ สมมุติเราจะทำวิตามินเสริมความงาม เราไปขอที่อื่น ที่อื่นเขาจะออกแบบ packaging ให้สวยเลยค่ะ แต่พอยื่น อย.อ้าวโดนเด้งออก แต่ถ้าทำกับ Asahi Printing เขาเหมือนกึ่งกึ่ง consult เนาะ เขาก็จะแนะนำเราได้ว่าจัด layout ยังไง ทำ packaging ยังไงดีกว่า เพราะฉะนั้นบริษัทยาสัดส่วนประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ มาปริ้นกล่องยากับ Asahi Printing เพราะว่าเขาเก่งจริงๆ เก่งเรื่องอะไร ไม่ใช่เก่งแค่เรื่อง packaging เพียงอย่างเดียวนะ เก่งเรื่องกฎข้อระเบียบกฎหมายยาต่างๆ แล้วก็ทำเป็นโน้ตฮาวที่สั่งสมไว้นะคะ ทีนี้เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ค่ะทุกท่าน เขาทำอะไรต่อ เขาถึงขั้นเอาความเชี่ยวชาญเรื่องยา นั่นคือความถนัดที่เขามีนะ ไปสร้าง value ต่อโดยการออกแบบ packaging ใหม่ อย่างเช่น ยาบางตัวนะคะ มันเปิดขวดยาหยิบออกมาเนี่ย แล้วหยิบยาก เขาก็คิดกล่องที่มันเปิดฝากล่องปุ๊บขวดยาเด้งลอยขึ้นมาได้เลย ทำให้คุณหมอเนี่ยหยิบยาไปฉีดได้ง่าย ลดโอกาสที่ยาจะตกแตก เป็นการสร้าง value อีก เพราะฉะนั้น Asahi Printing ไม่ได้ทำ packaging อื่นๆเลย นอกจากยา แต่เมื่อเราถนัดแล้วเราไปให้สุดนะคะ ปรับ packaging ออก packaging ใหม่ๆ เสนอบริษัทยาก็ทำให้เขาเนี่ยยังทำธุรกิจมาอยู่ได้เรื่อยๆ ข้อผิดพลาดที่เรามักจะเจอกันนะคะ คือธุรกิจเนี่ยเห็นว่าธุรกิจวงการเรากำลังซบเซาแล้ว โอ้โห วงการอื่นกำลังรุ่งเรือง ตายแล้วเราต้องรีบไปทำแบบคนอื่นบ้าง แต่พอเรากระโดดไปทำ industry อื่นค่ะ เราไม่ถนัด เราก็ลำบากถูกไหมคะ classic case ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือฟิล์มโกดักนั่นเอง โกดักเนี่ยทำฟิล์มมาตลอด แถมเป็นเจ้าแรกด้วยที่พัฒนากล้องดิจิตอลขึ้นมา แต่เขาลืมไปเนาะว่าเขาถนัดแต่การทำฟิล์ม ไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องดิจิตอลเลยค่ะ พอกระโดดไปทำก็ต้องไปจ้างคนอื่นผลิตจ้างคนอื่นทำ สุดท้ายสู้พวก Sony Olympus ไม่ได้ ก็แพ้ไปนะคะ งั้นมาดูบริษัทที่เกือบร้อยปีอีกเจ้าคือ Fuji Film บ้าง อ่า นี่เป็นคู่แข่งของโกดักนะคะ ฟูจิเนี่ยอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ถามว่าช่วงนั้นฟูจิอยู่ได้ยังไง กลับมาที่เรื่องนี้ค่ะ เราเก่งอะไร core value ของเราคืออะไร ฟูจิบอกว่าฉันเก่งฟิล์ม ฉันมีเทคโนโลยีฟิล์ม ช่วงนั้นฟูจิก็พยายามดูนะคะว่ากล้องดิจิตอลก็ทำนะ มีทีมไปวิจัยพัฒนานะ แต่อีกขาหนึ่งค่ะ เขาพัฒนาฟิล์มทางการแพทย์ ให้เอาฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยใช้ฟิล์มของฟูจิคุณภาพดีกว่า พัฒนาฟิล์มหนังให้สามารถ record หนังได้ยาวขึ้นยาวนานขึ้น เพราะฉะนั้นฟูจิยังใช้ความถนัดของตัวเองในการไปสร้างรายได้ ในการใช้ความเชี่ยวชาญตัวเองนะคะ ต่อยอดสินค้าไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมปรับตัวเองตามเทคโนโลยีหรือยุคสมัยหรือ industry ที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ ตกลงเราถนัดอะไรกันแน่นะคะ กลับมาถามพวกเราดีๆว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วอะไรคือสิ่งที่เราถนัดกันแน่ อะไรคือ know how ที่เราสั่งสมมาเป็น ห้า ปี สิบ ปีจากการทำธุรกิจนี้ มันสามารถไป adapt ใช้ในการสร้างโอกาสธุรกิจอื่นๆ หรือเปล่า เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาคุยอีก สอง ปัจจัยที่เหลือกันว่า เอ๊ะ แล้วการรับมือการเปลี่ยนแปลง macro environment กับการรับมือการเปลี่ยนแปลงของภายใน เรามีวิธีการทำยังไงบ้าง